ครับ
อืม
เราจะไปกันที่ศาสตราจารย์ วุฒิสารตันชัย
ค่ะ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ละค่ะ
หมวกใบหนึ่งก็เป็นเลขาธิการ เป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
สถาบันพระปกเกล้า อืม
หมวกใบล่าสุดอีกหนึ่งใบนั้นก็คือ
กรรมการคณะที่ปรึกษาทางด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในสบคที่แหละค่ะ
ทราบว่าเมื่อวานก็คุยกันอยู่สองเรื่อง
อืม
เรื่องหนึ่งเดี๋ยวต่อสายไปที่อาจารย์วุฒิชัยนะฮะ
วุฒิสารค่ะ
อาจารย์วุฒิสารประธานโทษ ทราบว่าเมื่อวานเนี่ยเขาคุยกันอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็มองหน้ากันแล้วก็ถามกันเองว่า
อืม
คณะที่ปรึกษาชุดนี้ กรอบในการทำงาน
จะมีอะไรบ้าง
ควรวางอย่างไรควรจะทำอะไร
เออ ใช่ จะได้ชัดเจนกับแต่ละกรรมการแต่ละท่าน
ประเด็นที่สองเท่าที่ทราบที่คุยกันเยอะพอสมควรก็คือ ในช่วงเฉพาะหน้า
อืม
เราจะเสนอแนวคิดอะไรให้กับทางกลไกรัฐบ้าง
อ่ะพร้อมแล้วไปกันที่อาจารย์วุฒิสารตันชัยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิสารค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ อาจารย์ครับ ฟังมาว่าประชุมนัดแรกเมื่อวันศุกร์ก็คือวันที่ห้า กรรมการในที่ปรึกษาคณะนี้หลายต่อหลายคนก็ก็ก็ยังงงๆอยู่เรื่องที่ได้รับการแต่งตั้งยังไม่ชัดเจนว่าจะให้มาทำอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่อผมผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับว่า
ครับ
วันนี้เป็นการให้ความเห็น ส่วนตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากกรรมการก็ยังไม่ได้มีมติเรื่องการตั้งว่าใคร
ครับ ครับ โอเคได้ครับครับเข้าใจ
อ๋อค่ะความเห็น
จะจะ
เข้าใจ
ส่วนตัวของอาจารย์
สื่อสาร
โอเค
เข้าใจ
นะครับ
โอเค
เอ่อผมผมคิดว่าวันแรกเนี่ยก็เป็นการพูดคุยกัน เรื่องของว่ากรอบการทำงานนะครับแล้วผมคิดว่าก็มีการมองถึงคือท่านประธานเองท่านคุณหมอจรัสเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดง ความเห็นเหมือนสนทนาธรรมเบื้องต้นนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ค่ะ
คำสั่งนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ ค่อนข้างกว้างนะครับว่าให้ความเห็นทางวิชาการ
กว้างมาก ครับ
ในการป้องกันแก้ไขปัญหาผลกระทบเศรษฐกิจสังคม
ครับ
ของโควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็เรียนว่าในแต่ละท่านก็เนื่องจากแต่ละท่านมีมุมมองแล้วก็มีความสนใจในแอเรียของตัวเองนะครับแต่ว่าผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ
บรรยากาศเนี้ยดีเพราะว่าทุกคนแสดงความเห็นเสรีมาก
ครับ
และก็ที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่าเรามีข้อเสนอหรือความเห็นที่ ค่อนข้างตรงกันหลายเรื่องว่ากรอบของการทำงานเนี่ยมันมีหลายมิติครับของการมองเรื่องเรื่อง
ครับ
post covid นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องของว่า มันมีสองระยะคือระยะของการ ผลกระทบในปัจจุบันกับผลกระทบระยะยาว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะนั่นแปลว่าผลกระทบปัจจุบันก็คือตอนนี้เรื่องการเยียวยาปัญหาต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคเนี่ยจะแก้ปัญหายังไง
ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องของระยะยาวคือถ้า โรคนี้อยู่กับเรานานนะครับเราจะปรับตัวภาคธุรกิจภาคเกษตรภาคต่างๆจะปรับตัวยังไง
ครับ ครับ
นั่นคือการมองในมิติเวลานะครับ
ครับ
พอมามองถึงในมิติของเรื่องของระดับของปัญหาเนี่ย
ครับ
เราก็มองทั้งสองเรื่องครับว่าหลายคนก็พูดในมิติที่เป็นมหภาคคือเรื่องโครงสร้างใหญ่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะถ้ามันจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องทำอะไรเช่นอีกสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ยเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของใช้ดิจิทัลทั้งหมดมันจะต้องทำอะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับ
ค่ะ
หลายท่านก็ให้ความสนใจกับระดับจุลภาคคือไมโคร
ครับ
นะครับเช่นการแก้ปัญหาหรือกลุ่มเปราะบางทั้งหลายกลุ่มภาคเกษตรกลุ่มคนที่จะว่างงานกลุ่มรายได้อันนี้ก็จะเป็นมิติเรื่องของแมกโครไมโครโครงสร้างนะครับ
ครับ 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 ครับ
อันที่สามที่ผมคิดว่ามันสำคัญนอกจากสั้นยาวลึกแล้วก็เป็นโครงสร้างใหญ่หรือโครงสร้างจุลภาคแล้วก็คือ
ครับ
มิติในเรื่องของ sector ต่างๆนะครับเราพูดกันหลายมิติมากในคือคำว่าเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันใหญ่
ค่ะ
อือฮึครับ
จริงๆแล้วพอพูดจริงในรูปธรรมมันต้องพูดเรื่อง sector นะครับ
ค่ะ
ครับ
เช่น sector เรื่องการหลักประกันเรื่องคุณภาพของการศึกษาหลักประกันเรื่องของการสาธารณสุขในอนาคตเรื่องของเศรษฐกิจระยะสั้นระยะยาว
อืม ครับ
sector ของผู้ประกอบการภาคท่องเที่ยวภาคเกษตรนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นสามเรื่องใหญ่ละที่ที่เรา
ครับ สามเรื่องใหญ่
อืม
คุยกันนะครับ
ครับ ครับ เรื่องการศึกษา
แล้วก็
เรื่องสาธารณสุข แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
อันนี้คือมิติมิติของการมองปัญหา
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้งมิติเนี้ยมันต้องไปใช้กลไกที่เป็นมิติของการมองเรื่องระยะสั้นระยะยาว
ครับ
อืม
แล้วก็มองในเรื่องของจุลภาคมหภาค
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเรื่องนี้มันเหมือนกับรูบิกอะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
ค่ะ
รูบิกมันมีสามแกน
ครับ
ค่ะ
นะครับเวลาเราพูดอะไรเราก็ต้องพูดสามแกนนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้ในทั้งหมดเนี่ยที่พูดกันเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงอยู่ว่าการพูดกันวันนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่มีอยู่ภาวะสองอย่างคือหนึ่ง
ครับ
มันไม่นิ่ง
อืม
มันไม่นิ่งคือเช่นวันนี้สมมติว่าเราปล่อยเรื่อง unlock ไปแล้วเนี่ยมีธุรกิจสีขาวเริ่มเกิดเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเราควบคุมไม่ดีมันก็เกิด second wave ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันจะกลับมาย้อนกลับมาเหมือนกับเรากลับมาล็อกดาวน์กันใหม่
ครับ
นะครับกับอันที่สองคือภาวะที่ไม่แน่นอนเลยคือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือผมเรียนว่าทั้งโลกเนี่ยมันวันนี้มันทายไม่ถูกหรอกว่าสภาวะการมันจะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือประเด็นที่กรรมการหารือกันเบื้องต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการพูดกันก็ยังพูดถึงเรื่องข้อห่วงใยใน
ครับ ครับ
ในแต่ละประเด็นที่
โอเค
ที่กรรมการแต่ละคนมองเช่นมองปัญหาเรื่องการศึกษามองปัญหาเรื่องซอฟท์โลนมองปัญหาเรื่องมาตรการเยียวยาก็ก็จะมีประเด็นเหล่านี้เป็นรายละเอียดนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าข้อสรุปที่ผมคิดว่าวันนั้นที่เราได้เบื้องต้นที่เห็นตรงกันก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
เราคงต้องทำความชัดเจนว่ากรอบกรอบการทำงานเราจะโฟกัสที่อะไรนะครับซึ่งซึ่งจะ
ครับ
อืม
มีการประชุมอีกในวันพรุ่งนี้
โอเค
นะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวิธีทำงาน
วิธี
วิธีทำงานเนี่ยคงหลักการใหญ่วันนี้ก็คือเนื่องจากทุกท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วก็มีองค์
ค่ะ
ครับ
ความรู้ของตัวเองแต่ว่าเรายืนยันกันว่าเราจะไม่ใช้เรื่องความรู้สึกหรือความเห็น
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาจากข้อเท็จจริงนะครับข้อมูลต่างๆงานศึกษาวิจัยของต่างประเทศที่มีอยู่ซึ่งวันนี้ก็มีหลายท่านครับที่อยู่ในนั้นที่ท่านตามเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีการอ้างอิงถึงงานต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
รวมไปถึงที่สำคัญคือข้อเสนอจาก
ครับ ครับ
ภาคส่วนต่างๆที่มีข้อเสนอมาแล้วครับ
โอเค ครับครับอาจารย์ครับวันนั้นทราบว่าคุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ ได้เสนอในที่ประชุมว่า มันควรจะมีการจัดลำดับเรื่องก่อนหลังที่จะเข้าไปโฟกัสนะครับ คุณทศพรเสนอให้โฟกัสไปที่โครงการที่จะใช้เงินกู้ฉุกเฉินเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสนล้านนะครับจากหนึ่งล้านล้านหกแสนก็ไปแจกฟรีๆกันไปอีกสี่แสนล้านก็จะไปจะเอาไปใช้จ่ายในการทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ฐานรากนะครับคุณทศพรเสนอให้โฟกัสตรงนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกอันนี้ผม ถูกต้องไหมฮะ
เอ่อคืออย่างนี้ครับคือท่านท่านเลขาสภาพัฒน์เนี่ยท่านอาจารย์ทศพรก็ได้เสนอภาพว่า
ครับ
ตามพรบเงินกู้เนี่ยนะครับ
ครับ
พระราชกำหนดเนี่ยนะครับที่ต้องใช้เนี่ยมันก็มีเรื่องของบัญชีแนบท้ายท่านก็เล่าให้เราฟังครับว่า
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกรอบที่ถูกคิดเอาไว้อย่างไร
ครับ
แต่ว่ากรอบนั้นก็เป็นกรอบที่ค่อนข้างจะมีความกว้างอยู่พอสมควรมี
ครับ
มีพื้นที่ของการปรับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ท่านเลขาสภาพัฒน์ก็เสนอให้กรรมการเนี่ยลองช่วยพิจารณานะครับว่าจะมีข้อเสนอหรือมีความเห็นอย่างไรคือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้มันก็อยู่ในหน้าที่ของของกรรมการในส่วนของระยะสั้นและระยะปานกลางที่เขาจะเข้าไปเยียวยา
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คุยในรายละเอียดเลยเพราะว่าเป็นการประชุมครั้งแรก
โอเค ครับ
อืม
นะครับ
ครับครับ
แต่แต่ว่าในกรอบนี้ก็ถือว่ากรรมการก็พูดอย่างนี้ครับว่าเป้าหมายเราเนี่ย มีทั้งในแง่ของการมองสังคมระยะยาว
ครับ
นะครับว่าเราจะทำใช้โอกาสของหลังโพสต์โควิดเนี่ยจะทำให้สังคม
ฮะ ครับ
รองรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้อย่างไร
อืม
อืม
จำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปอะไร
โอเคครับ
นะครับ ในในสังคมไทยเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
รวมไปถึงการเสนอเรื่องมาตรการระยะสั้นระยะปานกลางที่รัฐบาลกำลังทำอยู่หรือแม้แต่กระทั่งมาตรการที่รัฐบาลทำเรื่องเยียวยาทั้งหลายซึ่งก็ปรากฏข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าอาจจะยังไม่ทั่วถึงบ้างยังน่าจะมีวิธีการอื่นบ้างเนี่ย
ครับ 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 ครับ
กรรมการท่านประธานก็บอกว่าเราก็สามารถพิจารณาได้หมดเพราะเราเป็นความเห็นทางวิชาการ
ครับ ครับ โอเค
แล้วก็คงเสนอผ่านสภาพัฒน์นะครับก็คงจะเป็นทั้งสองส่วนครับคุณดนัย
ครับ ครับครับ อาจารย์ ครับครับอาจารย์ฮะเห็นที่ปรึกษาหลายคน ทีเดียวนะฮะ ไม่สบายใจไม่สบายใจหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากคุณทศพรเลขาสภาพัฒน์นะครับคุณทศพรบอกว่าธงของรัฐบาลก็คือไอ้เจ้าสี่แสนล้านเนี่ย ตั้งธงจะให้เม็ดเงินเนี่ยมันลงไปถึงรากหญ้า ไม่ช้ากว่ากรกฎาคมขณะนี้เราพูดกันที่กลางพฤษภาแล้วนะฮะอย่างที่สองเมื่อไปดู ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการใช้จ่ายเงินในส่วน สี่แสนล้าน
กู้ อืม
ก็พบประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีการล็อกไว้เลยว่าต้องเป็นโครงการที่ทำได้ทันทีต้องเป็นโครงการที่ไม่ได้รับจัดสรรจากงบปกติจึงต้องมาใช้งบพิเศษ สี่แสนล้าน ฟังดูเงื่อนไขอย่างนี้แล้วก็ดูกรอบเวลาอย่างนี้เท่ากับว่ามันก็จะทำแบบเดิมๆนะฮะคือเอาเงินไปหว่านคิดจากราชการ
อืมล็อกโครงการ อืม
แล้วราชการก็ถือเงินไปหว่านเหมือนหลายปีที่ผ่านมาในช่วง สี่ ห้า หก ปีที่ที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรกันขึ้นมาไม่ฟังก์ชันขึ้นมาหลายคนเขากังวลอาจารย์กังวลด้วยไหมครับ
ค่ะ
วิธีการอย่างนี้ประเด็นนี้
เอ่อ เอ่อ คือคือในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่ได้ดู ถึงโครงการที่
ครับ
ที่พูดว่าคุณดนัยพูดว่ามีความพร้อมนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
เราก็มีการเรสว่าปัญหาเรื่องนี้ แม้ว่าจะเป็นเงินไม่มากนักนะครับสี่แสนล้านถ้าเทียบกับ
ครับ
จี ดี พี เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในการลงไปคราวนี้เราก็อยากเห็นว่ามันทำให้ก่อให้เกิด การตั้งหลักหรือการสร้างปัจจัยพื้นฐานบางอย่างสำหรับอนาคตด้วย
ครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่าทั้งในแง่ของตัวเนื้อโครงการและวิธีการทำงานเนี่ย ทางท่าน เลขาสภาพัฒน์ก็กำลังจะมาขยายนะครับเพื่อ
อ๋อครับ
อืม
ครับ
ให้ความเห็นเพื่อให้กรรมการนี้ให้ความเห็นแต่ผมเรียนว่า
ครับ โอเค
หลายเรื่องก็ก็เป็นเรื่องที่อาจจะอยู่ในข้อในพระราชกำหนดไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่ากรอบระยะเวลาเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะรับฟัง
โอเค
หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ย
โอเค ครับ
วันศุกร์นี้จะมีการคุยกันอีกรอบครับ
อ๋อวันพรุ่งนี้จะประชุมนะฮะ
พรุ่งนี้ประชุมอีกรอบใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้นัดประชุมอีกครับ
ค่ะ
โอเค
อาจารย์ครับกรอบตรงนี้จะเป็นตัวบังคับไหมว่าทำให้การคิดโครงการเหมือนมันต้องเซตไปเลยมันไม่ได้ฟังว่าในพื้นที่อยากได้อะไรจริงๆ
จริงๆก็มีการหารือกันครับว่าลักษณะของการทำงานที่อาจจะมีทั้ง ไกด์ไลน์จากข้างบนนะครับเพื่อไม่ไม่ให้เกิดการแกว่งเกินไป
ค่ะ ค่ะ
กับการริเริ่มจากข้างล่าง
โอเค
นะครับผ่านกลไกที่มีอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็เห็นว่าประสบการณ์ในความเห็นส่วนตัวนะครับว่าประสบการณ์ของความสำเร็จเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการ ให้อำนาจลงไปที่พื้นที่ไปแก้ปัญหา
ครับ
อืม
ตามความแตกต่าง
ค่ะ
ตามสภาพปัญหานะครับเพราะฉะนั้นโจทย์เนี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่อาจจะต้องกลับมาคิดกันครับว่า
ครับ ครับ
ในโครงการวิธีการทำงานของโครงการต่างๆเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการท็อปดาวน์อย่างเดียว
อืม
อ๋อต้องมาดูอีกที
แต่ถ้าถ้าจะไม่มีกรอบเลย
ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
ก็จะทำให้การการใช้งบประมาณนั้นมีความสเปะสปะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็อาจจะต้องมีการไฟจูนกันว่าว่าจะบริหารจัดการอย่างไรในความเห็นของนักวิชาการนะครับ
โอเค ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ครับ
ในส่วนการตัดสินใจนั้นก็คงเป็นอำนาจ
ก็อยู่ที่รัฐบาล
อ่ะรอดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะราย
ของของท่านรัฐบาลครับ
เอาละครับจะ
ละเอียด
ใช่ครับ
ติดตามการประชุมในวันพรุ่งนี้ครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะอาจารย์วุฒิสารตันชัยนะคะหนึ่งในคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในสบคค่ะ
ครับ พักสักครู่ช่วงหน้าถามกันมาเหลือเกินไอ้เรื่องลดค่าไฟลดจริงหรือเปล่า
เออแล้วจะใช้ฐานไหนอะไรยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีความชัดเจนแล้วเขาเพิ่งเคาะสดๆร้อนๆถกกันในครม.ครั้งล่าสุดมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวว่ากันช่วงหน้านะคะพักสักครู่ค่ะ